สำหรับวิธีการถอดถังเก็บหญ้านะครับรุ่น TS 242D ทำได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการถอดนะครับ วิธีการถอดเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ step แรกนะครับ ปรับตำแหน่งนะครับใบมีดให้ลงมาอยู่ที่ตำแหน่งระดับที่1นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งสำหรับการ service นะครับ2นะครับ ปลดตัวล็อกท่อตรงนี้นะครับ จุดที่3นะครับ ปลดตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นห่วงล็อกเหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับเราก็จะสามารถถอดท่อ2ท่อนนี้ออกได้นะครับ เสร็จแล้วมาที่ด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับยกกระบะเทเศษหญ้าออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับสามารถยกขึ้นได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ยกขึ้นด้านบนนิดนึงนะครับ มันจะสามารถถอดออกมาได้แบบนี้เลยเท่านี้เองนะครับวิธีการถอด